สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูยะเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยะจะให้เด็ก อ่านพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ และตามด้วย การทำกิจกรรมสร้างสรรค์ การพับดอกไม้จากกระดาษค่ะ เด็กๆ อยากพับดอกไม้ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาพับดอกไม้จากกระดาษกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการพับดอกไม้จากกระดาษนั้น คุณครูยะจะให้เด็กอ่านพยัญชนะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกกันก่อนเลยนะคะ ใครอ่านได้จำได้แล้วอ่านไปพร้อมกับคุณครู อ่านดังๆเลยนะคะลูก กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชะดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก เก่งมากเลยค่ะ ค่ะก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอ่านพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ต่อไปนะคะเรามาถึงกิจกรรมสร้างสรรค์กันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูยะจะให้เด็กพับดอกไม้จากกระดาษผลงานจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นี่เองนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วเตรียมอุปกรณ์ แล้วไปดูคลิปกันเลยค่ะทำตามขั้นตอนที่คุณครูให้ต่อไปนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ คุณครูยะจะให้เด็กมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ ซึ่งเป็นการพับกระดาษเป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่ในชีตใบงานเล่มนี้นี่เองนะคะ ชีตใบงานจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เด็กๆเตรียมขึ้นมาเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีชีตใบงานนะคะคำสั่งในชีตใบงานนี้ก็จะเขียนไว้ว่าให้นักเรียนพับกระดาษเป็นรูปดอกไม้และระบายสีภาพนะคะ เมื่อได้ใบงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมีกระดาษ1แผ่นค่ะ กระดาษที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ จะเป็นแบบนี้เด็กๆลองคลี่ออกมาดูนะคะ เป็นรูปทรงอะไรคะลูก รูปทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกาวนะคะ ซึ่งกาวของเด็กๆคุณครูก็เตรียมไว้ให้อยู่ในซองซิปนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆเริ่มจากการพับกระดาษสีที่คุณครูเตรียมให้จากสี่เหลี่ยมให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูยะขออนุญาตวางนะคะ เด็กๆพับกระดาษสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ จับมุมขึ้นมานะคะ จับจากข้างล่างขึ้นมาประกบไว้ที่ด้านบนนะคะ เราก็จะได้รูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เมื่อได้สามเหลี่ยมเสร็จแล้วนะคะ เราจะพับกลีบขึ้นมาค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆก็วางไว้ที่พื้นเหมือนเดิมค่ะ พับกลีบขึ้นมา1กลีบก่อนนะคะ ด้านใดก็ได้นะคะลูก เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนกลีบที่2เราก็จะพับตรงเนี้ยจับตรงเนี้ยขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆก็วางกระดาษไปที่พื้นเหมือนเดิมนะคะ ทำเองไม่ได้นะคะลูกก็ให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆยังจับกระดาษและพับได้ไม่คล่องนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสามารถช่วยน้องๆได้นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้ที่มีกลีบลักษณะเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ ทำได้ไหมคะเด็กๆคะ ทำได้นะคะ เมื่อเราได้เสร็จแล้วนะคะ พับเสร็จแล้วนะ เด็กๆก็ขั้นตอนต่อไปก็ใช้กาวที่เราเตรียมมานี่เองค่ะ เด็กๆก็ใช้ไม้นะคะ จุ่มกาวลงไปค่ะ แปะไว้ที่ติดกาวไว้ด้านหลังของกระดาษที่เป็นด้านเรียบๆนะคะ ส่วนข้างหน้าตรงนี้ จะเป็นกลีบดอกไม้นะคะ เราจะแปะกาวด้านหลังค่ะ ทากาวลงไปเลยนะคะ เมื่อทากาวทั่วแล้วนะคะ เราก็ติดลงไปที่ภาพของ ใบงานนะคะ ติดลงไปบนแผ่นงานใบงานเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นี่เองค่ะ ส่วนใบนะคะกับก้านของดอกไม้นะคะ เด็กๆก็สามารถใช้สีเทียนนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามได้นะคะ คุณครูยะคงไม่ต้องระบายสีให้เด็กๆดูนะ เด็กๆระบายสีเก่งแล้วนะคะ ระบายสีรูปภาพใบไม้กับก้านของดอกไม้เองนะคะ เด็กๆจ๋าใบควรเป็นสีอะไรคะ สีเขียว ก้านก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ แต่งเติมรูปภาพตามจินตนาการได้เลยค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอ่านทบทวนพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ และการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ การพับดอกไม้จากกระดาษนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสามารถพับได้ไหมคะลูก ทำได้ใช่ไหมคะ เด็กๆคะ ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็ค่อยๆฝึกทำตามคลิปที่คุณครูให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูยะฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ